สบายดีพี่น้อง สิมาให้เบิ่งปลาได้มองลัดเช้าครับ อันนี้โตที่ 1 บัดนี้มาเบิ่งโตที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แป๊บหนึ่ง โอ้ย โตนี้ตายซ้ำพี่น้องเอ้ย โตนี้ตายแล้วครับ มันโตใหญ่ สงสัยไข่ โตนี้ไข่ อยู่นี่สามโตครับ นี่โตนี้ โตนี้ตายครับ ตายแล้ว อยู่นี่สามเป็นสี่ อันนี้ปลาซัคเกอร์ ปลาซัคเกอร์ตัวที่ 5 อันนี้ นี่ครับ ปลาซัคเกอร์ตัวที่ 5 นี่ ปลาซัคเกอร์ มาเบิ่งของเพิ่นบัด เขาเจ้ามามื้อนี้เพิ่นก็ได้ห้าโตคือกัน